ดิเอราวัณกรุ๊ปกำไรในไตรมาสที่สี่กำไรปกติทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์และดีกว่าที่เราคาดการไว้จาก EBITDA margin ที่แข็งแกร่งสำหรับตัว ERW นะคะ ดิเอราวัณกรุ๊ปก็มีการรายงานตัวของกำไรสุทธิออกมาในไตรมาสที่สี่อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะแต่ว่าถ้าเราหักรายการพิเศษออกทิ้งไปแล้วเนี่ยจะพบว่ากำไรปกติทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเป็นการเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q งบที่ออกมาตรงนี้เนี่ยดีกว่าที่เราคาดไว้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลักๆเนี่ยมาจากตัว EBITDA margin ที่แข็งแกร่งนะคะเนื่องจากว่า EBITDA margin ที่ขยายเนี่ยคือได้รับประโยชน์จากในเรื่องของการปรับเพิ่มราคาค่าห้องได้ในช่วงของไตรมาสที่สี่ค่ะจบปี สองห้าหกเจ็ด ไปนะคะทางบริษัทมีการรายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะและในแง่ของกำไรปกติก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะมาในปีนี้นะคะทางบริษัทก็ยังคงตั้งเป้าในเรื่องของการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีการตั้งเป้ารายได้เนี่ยจะเติบโตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าเราแบ่งแล้วเนี่ยในกลุ่มหลักอย่างกลุ่มโรงแรมระดับ สามถึงห้า ดาวทางบริษัทตั้งเป้าว่าจะโตได้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไประดับที่ปกติมากขึ้นแต่ segment สำคัญอย่างตัวของ Budget Hotel ผ่านทางตัวของ Hop In น่ะนะคะเอ่อในกลุ่มนี้เนี่ยทางบริษัทมองว่าน่าจะมีการเติบโตที่สูงกว่าคือโตประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมีส่วนบวกจากการขยายโรงแรมจากปีก่อนแล้วก็จะต่อเนื่องมาในปีนี้นะคะในปีนี้เนี่ยทางบริษัทมีแผนที่จะเปิดโรงแรม Hop In เอ่อ สิบ แห่งในประเทศไทยค่ะในเรื่องของการต่อสัญญาเช่า ยี่สิบ ปีของโรงแรมกาไทยเอราวัณเนี่ยยังอยู่ในระหว่างของการต่อสัญญาอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะและในแง่ของโรงแรมนี้เนี่ยทางบริษัทยังคงแผนว่าจะเริ่มการปรับปรุงโรงแรมนะคะตั้งแต่ช่วงของไตรมาสที่สามปีนี้เป็นต้นไปรวมถึงมีแผนที่จะปรับปรุงโรงแรมที่ภูเก็ตนะคะก็คือเอ่อเดอะนาคาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้จะเริ่มในไตรมาสที่สองสิ่งที่ทางบริษัทจะทำก็คือการ renovate หรือว่าปรับปรุงในช่วงของ low season แล้วก็ทำเป็นเฟสๆไปซึ่งตรงนี้มันจะช่วยลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต่อการดำเนินงานค่ะในแง่ของประมาณการของเรานะคะเรามีการปรับประมาณการปีนี้ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อสะท้อนงบไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วที่ออกมาดีกว่าคาดภาพในปีนี้เราประเมินว่าภาพของกำไรปกติจะโตได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เนี่ย based on สมมติฐานที่ conservative กว่าทางบริษัทคือเราประเมินว่าตัวรายได้เนี่ยจะโตประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะในแง่ของภาพกำไรรายไตรมาสเนี่ยเราคิดว่าครึ่งแรกของปีจะยังคงเติบโตได้ดีแข็งแกร่งนะคะก่อนที่จะมีการชะลอหรือว่าซอฟต์ลงบ้างในช่วงครึ่งหลังในช่วงที่มีการเริ่มปรับปรุงโรงแรมค่ะ Valuation น่าสนใจนะคะ ในวันนี้เนี่ยเทรดอยู่ที่ พี อี สิบหก เท่านะคะ ซึ่งต่ำกว่าค่ากลางของกลุ่มนะคะ และบริษัทมีการประกาศจ่ายเงินปันผล เก้า สตางค์ต่อหุ้น คิดเป็น yield ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะ เอ็กซ์ ดี วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ เราให้คำแนะนำที่ outperform สำหรับเอราวัณนะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ
แอป InnovestX ใหม่กำเนิดจักรวาลใหม่แห่งการลงทุน ครบทุกเรื่องทั้งเครื่องมือ ข้อมูล เพื่อคว้าทุกโอกาสการลงทุนทั่วโลก ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่